ไหนสลันยูลองแบบพูด แบบกราบสวัสดีแบบให้มันแบบกระดกลิ้นรัวๆหน่อยดิ
สวัสดีครับ
<laughs> สลันยูแม่งของจริงว่ะ
หัวใจมึงยังไอ้สัส
กูยังทำไม่ได้เลยอะกราบกูไม่รัวพอว่ะยู โมลิ ชัวร์
โกโกโลว่า
ไม่เป็นไร
ไม่จะวิ่งกับมันไหมนะ
เชื่อมั่นในฝีมือ โอ้โห โรงเรียนอนุบาล แบล็คแฮม
แฮมเบอร์เกอร์
บอกเลยว่า perk เดียวก็เสียวได้ ไปทางนู้นไปทางนู้น โอ้ no โอ้ no
เปิ้ลเปิ้ล
หืม
มันวิ่งหลังพี่เลย
ตัวปืนตัวปืน ตัวปืนตัวปืน มันไม่ใช่หลังบ้านอะ จะมีไฟฉายป่าวะ โจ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  hello
เห็นผม โอ้พับ
เรียบร้อยจังหวะนี้ ไปพี่เองลูก พี่เองเฟิร์สไปไปเฮีย Let's go now come on man เฮ้ยมันไม่ตามกูเลยว่ะ
ตามผมเหรอ
เออมันพยายามจะซ้ำ ฮันเน่ Come on come on come on ไปไหนแล้ววะ มันทำอะไรอ่ะ โอ้โหมัน8 เมตรว่ะ
ไล่พี่เหรอ
Nope. รบแบบ The Matrix Come on รอหน่อยแล้วกัน โอเค Nope. รบแบบดิจิตอล งงงง แต่ว่านี่งงงงหมดเลย กูก็งง มันจะยิงปุ๊บ รบแบบดิจิตอลรบแบบดิจิตอล เฮ้ยติด โอ้โห กูไม่น่าไปยิกไอ้แยักษ์ตรงนั้นเลยว่ะ อ้าวทำไมทุกคนยังปั่นไม่เสร็จเลย
ปั่นจะเสร็จแล้วพี่นิดเดียวเดี๋ยวพี่เตรียมรับชมตาชมได้เลย
โอเค แปลว่าตกลง มึงจะพากูไปห้องวีใช่ไหม ไม่ใช่ มาขวดข้างหน้าด้วย บอกเลยไอ้นี่มันนั่งโดนข้างหน้า กูอีกนิดเดียว
เฮ้ยอยู่ใกล้เลย
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนมันเดินไปทางใครวะ The Voice
พี่
ไม่ใช่ The Voice
พี่อะไรเงี้ย
ไอตัวฮิวได้อะ มันวนว่ะมันวน
ใช่พี่
มาเลยลูกมาเลย
ผมมีแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหยิบหายละ
มาแล้วอ่ะ วนไปพี่ โชคดีครับ
ไม่กอดกูโดนโอ้ไม่ได้
ไปพี่ ดม
เฟิร์สไหนลูก
ไปพี่วิ่งมันไปแล้วพี่โคตรเร็วเลยพี่วิ่ง
ปั่นไฟอยู่ปั่นไฟ
รอด
ปั่นไฟอยู่
ฮะ กูจะรู้ไหมอยู่เครื่องไหน
เนี่ยอยู่เครื่องใกล้ผมเลย
เอออยู่ที่เครื่องเพิ่งมึงล้มเนี่ย ที่ไอ้ล้มเนี่ย
มึงก็ช่วยน้องไอซ์ดิลูก กูฉีกกระชากบอกเลย ว่านี่ มันหลงกล อย่าบอกว่าหลงเลย
กลับมาแล้วกลับมาแล้วพี่กลับมาแล้ว ทุกเครื่องก็ใจเย็น ใจเย็นมากแล้วเขาก็เดินมาแล้ว
ไปไอ้ไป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  ไปไปไป
ติดกับ
เอาติดขยะเสย
โอ้โหเป็นช่อง ไปไม่ได้ได้ไง
กูวิ่งหาอะไรเนี่ยเครื่องปั่นไฟ ไม่เจอ ได้ยังไง เฮ้ย เพื่อน
ว่า
Hello my friend ฮีนหน่อยฮีนหน่อย
ไปแล้วพี่ไปหาหรือเปล่า
โอ้ปล่อยกู ปล่อยกูเลยมันมองฮิว
ใช่ไปแล้ว มันเดินไปหาใครข้างหน้าเรียบร้อยพี่เปิ้ลหรือเปล่า
ไม่ใช่ เฟิร์สกูว่า
ไอ้มีคนมา
กำลังไปช่วยน้อง
มาฮิวกูก่อนปะ
ไปช่วยน้อง
เออไปฮิว
น้อง
ไปช่วยแล้วก่อนนะ กูยังไม่เจอเครื่องปั่นไฟเลยปะ
ครับผมไปยังไงพี่
ไอ้
เลยโอเคไม่เลยเหรอ
มาบ้านเล็กได้ไหม
เดี๋ยวพี่ไอ้อยู่พี่ไอ้อยู่
เรียบร้อย ไอ้นั่นโดนสวยตูด
อยู่ตรงไหนอะ
บ้านเล็ก เนี่ยตรงแถวๆไอ้ที่เนี่ยนอนอะ
ไอ้ซ่อมไปเลย
อย่างงั้นผมซ่อมเครื่องนี้ต่อเลยงั้นอ่ะ เดินมาทางผมว่ะ
ไม่ต้องรีบช่วยนะไอตัวนั้นก็ได้เพื่อน มาฮิวนะ
พี่เดินนะผมพี่เดินนะผม
ฮิวฮิวฮิว
เฮ้ย
เฟิร์สเดี๋ยวทิ้งไฟฉายให้กูได้ไหมกด R กูขอหน่อย R
อ่าไม่ได้เนี่ย
ชิบหายแล้วนี่ไง
เนี่ย
เขาเดินไปหาพี่อะพี่เขาเดินไปหาพี่อะ
โอเคแปลว่าตกลง ไฟฉายเบอร์อะไรวะเนี่ย
เบอร์ว่ารักแถบ
เฟิร์ส ได้ กูว่าได้
ไปไปไปกูมีตัวเองไปไปไปกูมีตัวเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แสบตาจังหวะนี้จังหวะนี้แสบตาแสบตาไปแล้วแสบตาไปแล้ว
เอ้ยสุดยอด สุดยอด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 ประทับ
แสบตาไปแล้วเพื่อนมานี่กูอยู่นี่เพื่อน
ไป กูฉีกแล้วกูฉีก
โอ้ไฟฉายหมด
มันไล่มึงเลยกู
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god สตันหนึ่งจังหวะนี่
พี่
เป็นจังไดล่ะเป็นจังไดล่ะโลก
มาพี่
หลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลนั่นนะ ฟันไฟต่อลูก เอาหลงหลงเอาหลงหลงหลงจังหวะนี่ หลงเลยหลงเลย บอกว่าไปมั่วมาก
ไอ้เอาให้ไอ้เอาให้
โอเคพี่โอเคพี่
อ้าวมันไปแทงตูดใครถอดมานะในบ้านเล็กอะ ประเด็นว่าไฟฉายหมด เปิร์กเดียวก็เสียวได้บอกเลย
เฮ้ยอ๋อโอเคเลย
ค้นหา อะไรที่มันเป็น ไฟฉาย สวยโอ้โหกล่องซ่อมว่ะมีกล่องซ่อมตรงนี้ เร็ว
เก็บไปเลยพี่
เดี๋ยวพี่หาทานเปลี่ยนไฟฉายกันแป๊บนึง
มันมี
ไม้บ้านเล็กใช้ไปแล้วอะ ไปไหนแล้ววะ โยโยโยเช็คดาวโยโยโย เอาติดยาง
ว่าตลกไว้แต่
โอ้ยติดถุง อาซิบหายละ กูวิ่งติดแบบไม่พักเลยวะ โว้โยโยโยเช็คดาวโย มาเด้มาเด้โน มาเด้ หนูแม่นพอเปล่า พี่เอาวนได้ทั้งบ้านน่ะ บอกเลยพี่บนไหว้ทั้งบ้านวนได้ทั้งบ้าน โอ้ no โอ้ดีมันไม่เห็นกู ไปแล้วมันไปหาพวกมึงแล้ว
โอเคเรียบร้อย
น้องเฟิร์ส เอ้ากูนึกว่าตรงนี้ห้องวีไม่ใช่ห้องวี
พี่มันเดินอยู่หน้าเราพี่หายแล้ว
มันอยู่ข้างหน้าเห็นแล้ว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  ใจเย็นอย่ากระโตกกระตากอย่ากระโตกกระตาก
โอ้ no มันอยู่ข้างหน้าใช่ หน้าผมเลย เอาก็นึกว่ามันอยู่ข้างบน เอาละมันแบบแงะตู้ กูเฟสอะไรวะเฟส2ปะ
ไปสองไปสอง
ไม่ถึง เออเฟส2โอเค ถือว่า ไม่ใช่เรื่องใหญ่ มันแขวนเลย
มันหามาเลยเหรอ
ใช่ไปทำอะไร ใครอะช่วยได้
กูเองกูเอง มันหลงรักกูมันหลงรักกูหลงรักกูแล้วหลงรักกูแล้ว
ได้ไอ้ลูกวิ่งมาเลย
ไปพี่ผมกำลังไปพี่วิ่งวิ่งวิ่ง
Help me please Help me please Come on man
กดไปก่อนกดแล้ววิ่ง
Let's go now แต่ดำแต่ดำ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 
ไม่หลงรักกูแล้ว ไม่ชอบรักชอบรัก
อ้าวไอ้เฟิร์สจะลากมานำพลือ อีเหี้ยเฟิร์สลากมาชิบหายแล้วหลังบ้านลูก
ไม่ลากไม่ลากไม่ลากมันไม่หลงรักกู
Oh no
มันเห็นพวกมึงช่วยไอ้สัสหลงรักกูละหลงรักกูละหลงรักกูแล้ว
ไอ้ฮิวพี่หน่อยฮิวหน่อย
หลงรักกูละหลงรักกูละ
เอา
ฮิวเลยฮิวเลย
หลงรักกูละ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 
โอ้ไฟฉายมึงถ่านน้อยไปหน่อยวะ
โอ้ชิคกับไมโครโฟนเย่เย่
เราต้องไปฟันไฟละ
โอเคพี่ผมมีกล่องเครื่องมือเติมสี่อยู่ อันนี้ไม่มีเครื่องแล้วพี่เครื่องอยู่แถวพี่เฟิร์สอะหมดเลยแถวนี้ผมวิ่งดู
ไม่เป็นไรพี่เฟสแรกพี่เฟสแรกพี่เฟสแรกไม่เป็นไร
มันมีอยู่ชั้นไอชั้นล่างใต้ดินอะเมื่อกี้พี่ปั่นเกือบ
ดิน
ประมาณ50แล้วมั้งมันกระทืบอีกไม่รู้ว่าเท่าไหร่
พี่ไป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  ใต้ดิน โอ้เช็คไมโครโฟนเลย พี่ซ่อมอยู่ใช่ไหมน่ะ
ไม่ซ่อมพี่ เคลียร์โทเทมอยู่
มันอยู่ทางขวาพี่อยู่ทางขวานี่นี่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวมันเดินกลับไปเข้า
ไอ้เหี้ยกูลืมมี Dead Hard ไอ้สัตว์ ลืมว่ามี Dead Hard
เดี๋ยวพี่เอง
มันมีแทงหลัง
ว้าว
พี่อยู่ทางขวาพี่เดินมาเห็นแล้ว
ช่วยกู
เอาเหี้ยขวางขวา
มีแทงหลัง
โอ
พี่ผมนี่
มีแทงหลังมีแทงหลัง
เคได้
ไปแล้ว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 
มีแทงหลัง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 
วิ่งดิ
มีแทงหลัง มีแทงหลังมีแทงหลังรถวิ่ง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 มีแทงหลังวิ่งวิ่งวิ่ง
กูติดยางอีกแล้วว่ะ
อยู่ข้างหลังพี่
วิ่ง
พี่ขวางอยู่ขวางอยู่ขวางอยู่มันไล่พี่อยู่อะ
วิ่ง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 มีแทงหลังวิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โหกูถือไปฉายไว้ทำไมเนี่ยทานหมด โอ้มันเอาเครื่องนี้หยุดเลยว่ะ
เฮ้ยพี่ผมรื้อตรงนี้เรียบร้อยมันแขวนพี่ตรงนี้ไม่ได้พี่ก็รื้อเลย กำลังรื้ออยู่ไล่รื้อผมไล่รื้อ รื้อให้หมดรื้อให้หมดหมดแขวนโอ๊ย
เรียบร้อย
อุ้ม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 สิอุ้มสิแทงหลังจะหมด เออ
แทง
มันต้องจังสั้นมันต้องจังสั้นมันต้องจังสั้นเล่นกับมึงต่อไอ้สัตว์เล่นกับมึงต่อเดิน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 เดิ
เพื่
น
อเจอเพื่อเข้าเครื่องอยู่ไหมน่ะ
เดินเดิน
ใช่ น้องไอพี่ว่าน้องไอต้องเทรดว่ะไม่งั้นไอเฟิร์สล่วงแน่
ใช่ผมมาหาเพื่ออยู่ไหนเนี่ยเจอละ ผมขวางผมขวางพี่
ๆเออเฟิร์สวิ่งเลย
ไป
ไอยังไม่โดนแขวนใช่ไหม
โดนไปรอบนึงแล้วพี่
โดนแล้วโดนแล้วรอบนึงน้องโดนแล้วรอบนึง
โอ้ย เอ้ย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 
มาละ
เอ้ยโอ้โห
อ
โดนืพี่หาเลย
ม
ได้ได้ นี่ผมกดได้บาเลยกดได้บาแล้ว อันนี้ไม่มีที่แขวนอันนี้ไม่มีที่แขวน
โอเคแปลว่าตกลง
โนวันวะเนี่ย
เดิน มาเดินไปตรงเครื่องซ่อมพี่
โอเค โอ้ชัดเจน
น่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
โอเคพี่ไปวิ่ง
ไปเปิดไปเปิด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 ประตูเข้าเข้าไว้เปิดประตูเข้าเข้า
ตัวนี้เหรอ ดูด้วย
ใช่เปิดประตู เปิดปาท
มีเปิดแล้ว
ู
ผมเปิดแง้วผมเปิดแง้ว
ไอ้ถอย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 ประตูประตูถอยจากประตูถอยจากประตูถอยจากประตู
โอเค
ถอยจากประตู
ออกแล้ววิ่งออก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 
เพื่อรอ standby ได้ปะ กำลังจะบอกว่าอย่าเพิ่งรีบช่วย ไอ้เปิดร้อยเลย
เปิดมันเฝ้าอยู่พี่มันเฝ้าอยู่ไปไม่ได้เลย
ไอ้ งั้นพี่เปิดตรงนี้แล้วอะ
ผม
ต้องไปแล้ววะ
เกมอยู่โน่นต้องผมเปิดนี่ต่อ
ไอ้เปิดตรงนั้นเลยก็ได้
ไอพี่กำลังผมกำลังเปิด ได้ครึ่งแล้วเร็วไอ้หนุ่มมา
โอ้โห
เร็ว
มันไปว่ะ
เร็ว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 
มันไปไว้ พี่ต้องรอว่ะ
เปิดเสร็จแล้วเปิดเสร็จแล้ว เปิดเสร็จแล้วพี่ออกเลยพี่ออกเลยก็ได้พี่ออกเลยก็ได้เสร็จแล้วพี่เสร็จแล้วพี่ออกเลยเฮ้ยโอ้โหยิงแม่นแม่นจัด
ออกไปเลยยัง โดนปะ
แม่นจัดรอดพี่รอดรอดรอด
สวยสดงดงามอารามแท้
โอ้โห
เฉียบ
FC ครับ
เรียบร้อยค่ะ ภารกิจเสร็จสิ้น ใครอ่ะ
อ่ะ ไม่กูพิมพ์เล่นเลยสัส ใครไอ้เหี้ย
เราต้องพูดว่า GG สิ GG แปลว่า good game
FC เลย กูเก
Okay.